สวัสดีครับ เอกรถบ้านนะครับ วันนี้เรามาชม Honda freed นะครับ เป็นปี 2010 นะครับ ราคาที่ 380,000 บาทนะครับ ซื้อสดลดได้นะครับ ต่อรองกันที่ตัวรถนะครับ แต่เราดูรอบคันกันก่อนนะครับ ล้อแม็กนี่สามารถเปลี่ยนลายได้นะครับ มีให้เลือก 8 ลายเนาะก็จะเป็นลายวัยรุ่นแล้วล่ะครับ แต่เราจะมีตัวอย่างให้ดูนะครับ นี่เราดูรอบคันกันก่อน ตัวนี้เป็นประตูไฟฟ้านะครับ ระบบออโต้ เนี่ยเปิดข้างในให้ดูหน่อย นี่เราพาชมภายในนะครับ เป็นประตูสไลด์ระบบออโต้นะครับ คนนี้จะเป็นเซลล์ของเรานะครับ ชื่อพี่เช่นะครับ
สวัสดีครับ
ถ้าไม่เจอผมก็เจอพี่เช่ครับ ถ้าไม่เจอพี่เช่ก็เจอผมครับ มีแค่นี้ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ สีเทา อันนี้มีคนนอนนะครับละเอียงนิดหน่อย
เวลาปิด
มันแอบ เวลาปิดนะครับ ดึงทีเดียวนะครับ เดี๋ยวประตูสไลด์เอง ราคาสดลดได้นะครับ ตามที่คุยกันไว้นะครับ ถ้าเกิดเรามาต่อรองกันที่ตัวรถก็ จะได้ราคามากหน่อย คุยกันง่ายขึ้นนะครับ รถมีรับประกันหลักการขาย